จังหวัดลพบุรีจัดพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 30 พฤษภาคม 2567 เวลา 8:30 น.ที่หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7โดยมีนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีข้าราชการตุลาการทหารตำรวจพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศชาติและประชาชน ด้านการปกครองโปรดให้ตั้งสภากรรมการองคมนตรี ทรงตรากฎหมายเพื่อควบคุมการค้าขายที่เป็นสาธารณูปโภคและการเงินระบบเทศบาลด้านการศาสนาการศึกษาประเพณีและวัฒนธรรมนั้นพระองค์โปรดให้สร้างหอพระสมุดทรงปฏิรูปการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย นอกจากนี้มีการปรับปรุงการศึกษาจนยกระดับมาตรฐานถึงปริญญาตรีทรงตั้งราชบัณฑิตยสภา โปรดให้จัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับพิมพ์อักษรไทยสมบูรณ์ชื่อว่าพระไตรปิฎกสยามรัฐเป็นต้น พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้ระบอบการประชาธิปไตยของไทยพระองค์แรก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช 2475 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกของไทยเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2475 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ให้เป็นที่ประจักษ์แก่อนุชนรุ่นหลังรวมทั้งเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้กำหนดวันที่ 30 พฤษภาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ วันพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สนองแท่นสูงเนิน
ถวายความเคารพพระบรมศาสดาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งหมด